สบายดี สบายดีเด้อ FC ที่น่าฮักหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ <laughs> ไปจ่ายตลาดมาอีกเด้อมื้อนี้เด้อ ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ สิแกงหน่อไม้นี่แหละ มาเบิ่งว่าแม่มอนได้อีหยังมื้อนี้ ได้อีหยังก็มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ ให้เพื่อนเบิ่ง <laughs> ก่อนอื่นหมด ส้มผัก สามถุง 20,000 กีบ 40 บาท ส้มผัก ส้มตีนงัวตีนหยังนะ ส้มผักบัว แล้วก็ส้มผักกาดปนกัน แม่มอนเอานี่ 40 บาท สามถุง พอกินบ่ สามถุงอันนี้ สามถุงอันนี้ 40 บาท 20,000 แล้วก็ได้อันหอมรวมมาปลูก 20 บาท หอมรวมสิปลูกอันนี้ มื้อแลงยังสิปลูก 20 บาท 10,000 กีบ แล้วก็ได้หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้เนี่ยก็ 20 บาท สามหมก <laughs> สามหมกอันนี้ 10,000 กีบ 20 บาท ได้สลัด นางมนต์เพิ่นสิตำบักหุ่ง สลัดเนี่ยก็ 10 บาท 5,000 กีบ สลัด อันนี้ก็ซื้อผักบัวแบง แม่มนสิปลูกผักบัว มื้อแลงสิปลูกนี่ ซื้อผักบัวแบง สองมัดนี่ 15,000 กีบ 25 บาท สองมัดอันนี้แหละนี่ เอาก็ตัดฮาก ตัดฮากมันออก ก็เอาใบ หลีใบมันออกไปกิน มื้อแลงก็สิปลูก <laughs> ปลูกพอได้เก็บกิน พอแก้ไขเนาะ บ่ได้ปลูกค้ำปลูกขาย ว่าซั่นซะ นี่ก็บักหุ่งนางมนต์ สั่งแม่ซื้อ สั่งแม่ซื้อกะเงินเพิ่นนั่นแหละ มาแม่มนก็ไล่ของเจ้าตัวนั้นตัวนี้เด้อ เพิ่นก็เอาเงินให้ เพิ่นสั่งบักหุ่ง ข้าวปุ้น ผักสลัด ส้มผัก ของเพิ่น เพิ่นสั่ง พอดีหมด 115,000 ของเพิ่น นี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น 20 บาท มายุบตำบักหุ่ง อันนี้ก็ได้มันไข่เด้อ นี่มันไข่ มันใจเหลืองหั่นนะ นี่ บูจักมันไข่บ่ โลหนึ่ง 20,000 กีบ 40 บาท นี่มันอันนี้แล้ว แม่มอนเอิ้นมันไข่ นี่มันเหลืองทางในน่ะ นึ่งกินแซ่บๆ มันอันนี้นะ หวาน มันแซ่บกว่าโตสิใจขาวใจอิดนะ บ่แซ่บ ถ้าใจแบบนี้แซ่บ มันน่ะ 40 บาท โลหนึ่ง 40 บาท 20,000 กีบ 20,000 กีบ มีหยังเนาะนี่ เออ อันนี้ต้มพะโล้ ซื้อมาไว้ ผงต้มสุโล พะโล้ 15,000 กีบ 25 บาท ลางเทื่ออยากเฮ็ด ลางเทื่ออยากต้มพะโล้กินเนาะ เฮาก็ซื้ออันนี้มาใส่โลด สำเร็จรูปนี่ สำบาย 25 บาท 15,000 กีบ แม่นละ 25 บาท นี่ก็ตังทราย หมากเล่น หมากเล่น มึงแม่นหมากเล่นนะ 20 บาทได้นี่หมากเล่นนะ แพง ตังทรายนี่ก็แม่มอนก็สิกินใบมัน ฮากมันนี่ก็สิปลูก ฮากมันก็สิปลูก 20 บาท สองมัด 20 บาท 10,000 กีบ พันกีบ ได้เผือก เผือกนี่ก็โลหนึ่ง
อันแม็กตัวนั้นก็โตละ 2,000 กว่า
โลหนึ่งอัน 35,000 กีบ 65 บาท เป็นเงินบาท 65 บาทนี่ แพง เผือกจีนได้นี่ เผือกจีนได้นี่ เผือกจีน นี่ก็กุ้งของนางมน สั่งแม่ซื้อครึ่งกิโล เพิ่นสิมาตำกิน ครึ่งกิโล 6 ครึ่งกิโล 80,000 กีบ โลหนึ่ง 160,000 ของนางมนเพิ่นน่ะนี่กุ้ง นี่ผักข่อย ผักสิหว่านมื้อแลงได้นี่ ผักชี 10 บาท อันนี้ 7,000 กีบ เอา 7,000 กีบอะ จักแม่มอนสิไล่ได้เนาะ คัน 10 บาทก็เกินไปโพด เกินไปโพด
เบิดเท่าไรของข่อย
ในผักอีตู่ ในผักอีตู่ เจ้าผักซื้อหมด 115,000
ซื้อกุ้ง ซื้อข้าวปุ้น ซื้อมะฮุ่งเอามาไว้ตำ
แม่น ส้มผัก
เบิ่งสิเอาเงิน
สลัด
บ่ได้ให้ ซื้อให้ละล่าได้
นางมนเพิ่นสั่งแม่ซื้อแล้วก็ว่าเพิ่นก็เอาเงินให้ สิปลูกมื้อแลงผักนี่มันในผักอีตู่อันนี้นะ
มันจะมีจะแบ่งตลาด
ซุมื้อมันดีเนาะ มีในแบบหว่านโลดเนาะแม่เนาะ
เออ มีในโลด
แสนเท่าไหร่ก็แม่
115,000
บ่ต้องไปเอาต้นมาปลูก
ยาก 120,000 ไปเลยแถม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปใส่ตู้ไว้ เอาไว้ตำช่วง
อันนี้ก็
แล้วรีวิวไป
ของโปรด หมดเท่านี้ รายการแม่มอนไปตลาดเด้อ ได้ส่ำนี้
ได้กุ้ง
โอเค บ๊ายบาย
เออ มะฮุ่งนี่ส่ำนี่พอดีแม่เอ้ย
ลูกสาวข่อยมายามแม่เด้อมื้อนี้มาลิ้นนำแม่เด้อพี่น้อง ลูกสาวหล่าข่อยโพน
สบายดีจ้า
โพน หลานสาวหลานชายโพนตาเมฆคนหล่อ
อ้าน้องเท่เลยลุง
โพนลุงเบิ้ลก็แต่งโตหล่อสิไปไสน้อมื้อนี้
มาเก็บพื้นโลโลฉัน เบิ่งในข้อเกิด
ไปหาแก่พื้น
ถ้าไปดอกเนาะสบาย
นี่น่าเลยเตรียมเลยนี่ เตรียมหล่อสิไปเลย ไปแก่พื้นได้อีหยังมาสู่แม่กินนี่
เจ้าลักไหล
นางอ้น
ซื้อลูกชิ้นมาสู่จะกิน กับน้ำมันนี่น้ำอัดลม
ไปมาแล้ว
โอ้ยเจียวเหี่ยวหมดเลยนี่แม่
ซื้อลูกซีนมาสู่แม่กิน
เข้าป้าก็
สบายดีเด้อ FC ทางนั้นเด้อ FC นางอ้น
แม่
ซื้อน้ำ
เหี่ยวไปเลย
องุ่นไผแกะคือเฮ็ดเหีย
หลานชายจังดิ อ๋อน้ำแข็งอยู่พี่หาทงใหญ่เนาะ
ทงไงทง5,000ไหน
แถวบ้านเฮาทงนี่น้อยเว้นบอก
แม่นละ5,000น้อยๆทางเจ้านะ มาเบิ่งลูกชายข่อย แกไม่มาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
ไปโอ้ย
สุกซอยในเด้อเด้อ แกมาอีกแล้วโอ้โห ความเก่งนะ เอาพอ ไม่บักง่ายแกมา ตัดงาเนียงมันหั่นแหละ เอาลงเตาหมดแล้วนี่จักไม่เอียง อ้าวตีนหล่อ โกโก้อย่ามาสอข่อยโกโก้ เตรียมลงเตา เอาแล้วส่งเขาไปเล่นบ่ก็ดื้อดื้อบ่ดูก็ฮะ เอาสมอนี่บ่ฮะ เอาสมอนี่บ่เบิ่งก็หาพี่น้องเบิ่งไหนก็หามันก็หา มันก็หาความสะออยมันฮะ ปานเด็กน้อยเด้มันจะเอาเสาะเฮาฮะ นี่นะอย่ามาอ้อแอนะไปไหม ไป จะลงแล้วบ่บาดนี้ นักล่อแล้วบางตีนล่อแป้แล้วแสบอยู่ฮะ เอาเกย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 เอาโก้ยโอ้โหมันก็ฮะโคมทางหลังเฮาฮะ พลึกได้โกโก้นี่ได้ เอาขึ้นผู้เดียวบ่นี่
อ๋อเขาคือผู้เดียวนี่แหละ
เออโอ้ยอาโกยบ่นึกว่ามันสุก โกโก้สุกขน่อยบ่นึกว่า ช่องเด้อ โหได้สิเล่นได้ เออเจ้าก็เก่งเนาะคือขึ้นล่อผู้เดียวก็ได้ เจ้าคิดว่ามีเท่าไก่ไปนำนะ
ได้แล้วมันก็เห็นวิอยากมันนะ เอ้าผู้เดียวนี่แหละ
มันก็
ค่อยนี่
เก่งก็เก่งเลย
หนักได้ทางถอด
บริสมน้อยได้พี่น้องเอ้ยแห้งก็แห้งแท้ๆลุงเบิ้ลนะ สามโถนเลย เดี๋ยวเบิ่ง เก่งเก่ง เด้อเอาตัวนี้ลงอีกบาทนี่ แล้วก็มาสองโลเนาะ
ใช้หล่อเดียว
บ่เมื่อวานนี่โลหนึ่ง วานนี่โลหนึ่งมื้อนี้โลหนึ่งแล้วก็มาสองโลไม่สิตัดนะยังหลายอยู่บ่ไม่ตัวตัดนะ
วานนี่สองล้อ
วานนี้สองโลบ่ เออวานนี้สองโลมื้อนี้ฮะก็เอามาโลหนึ่ง ยังหลายอยู่ตัวที่ตัดนะ ผู้น้องหัน
บัดนะประมาณล้อ
ผู้น้องนะไปตัดไว้ผู้อ้ายไว้แก่โหมาแล้ว ตัดอยู่บ่เนาะผมนี่ ให้ไปตัดผมนี่พี่น้องหมดเลยยังไม่ได้ตัดได้นี่ เบิ่งแล้วก็ เออ ให้ไปตัดผมนะทั้งผมทั้งหนวดเป็นหนวดเป็นเข้าเลย ให้ไปตัดนี่จักมาจะใส่นี่ ยังบ่ตัดอยู่ผมนะ เออ พอบ่มากเด้อคนผมยาว มันก็ยันลงนั่นเนี่ยเลย นี่ ยันแล้วก็ดึงโล่ออก เห็นนี่เลยฮะ <laughs> เก่งก็เก่งแต่ <laughs> ไม่ได้สมน้อยคนน้อยๆแต่เตี้ย <laughs> แห้งก็แห้งแต่ <laughs> โพดก็ได้กระโดดแล้วว่าเล่นบ่ คักมาลูกข่อยเห็ด